พิกโกโลสรุปสิ่งที่ไคโอชินพูดมา จอมมารบูเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว ที่ถูกสร้างขึ้นโดยพ่อมดบีบิดี้เมื่ออดีตกาลยังถูกผนึกอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลก ก็หมายความว่าแค่ไม่ให้จอมมารบูฟื้นคืนชีพกลับมาก็พอ พ่อมดไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าสามารถควบคุมโดยใช้ประโยชน์จากจิตใจที่ชั่วร้ายของมนุษย์ได้ คิบิโตะโกฮัง บีเดียวก็กำลังบินตามไป เหตุที่ซูโปโปวิดกับยามูมาที่ศึกชิงเจ้ายุทธภพก็เพราะว่าการจะฟื้นคืนชีพจอมมารบูที่ถูกปิดผนึกเอาไว้เป็นเวลานานนั้น ต้องใช้พลังงานมหาศาลที่ยังไม่แปดเปื้อน บาบิดี้คิดจะใช้ศึกชิงเจ้ายุทธภพซึ่งสามารถรวบรวมพลังงานได้ง่ายและรวดเร็วจึงส่งสองคนนั้นมา พลังซุปเปอร์ไซย่าของโกฮังเป็นเป้าหมายชั้นยอดเลยละ คิบิโตะอยากรู้ที่อยู่ของบาบิดี้เพราะตั้งแต่มายังโลกเขาลองค้นหาดูหลายๆที่แล้ว แต่สถานที่ในอดีตกลับไม่มีลูกแก้วที่ผนึกจอมมารบูอยู่ เพราะอย่างนั้นก็เลยสะกดรอยตามสองคนนั้นมา ที่สนามศึกชิงเจ้ายุทธภพเหล่าคนดูขว้างปาสิ่งของลงไปที่เวที เพราะไม่พอใจที่ไม่เริ่มการแข่งขันสักที ขณะนี้เหล่ากรรมการกำลังอยู่ในระหว่างหารือกันอยู่ แต่คนดูก็ยังไม่พอใจเริ่มขว้างปาสิ่งของมากขึ้น บีเดลเริ่มบินไม่ไหว เธอบินได้ช้าลง โกฮังก็เข้ามาบอกบีเดลว่าอย่าฝืน มากกว่านี้บีเดลก็ไม่ไหวแล้ว เร็วเกินไปจนลืมตาไม่ขึ้นแล้ว โกฮังจึงบอกให้กลับไปก่อน กลับไปที่งานประลอง แล้วถ้าเกิดเจอโกเทนหรือคุณแม่ช่วยเล่าเรื่องในตอนนี้ให้ทีนะ ตอนนี้บีเดลรู้แล้วว่านักรบสีทองก็คือโกฮัง และคนที่จัดการเซลล์เมื่อ 7 ปีก่อนก็คือพวกโกฮังไม่ใช่พ่อของเธอ เท่านี้บีเดลก็หายคาใจแล้ว พยายามเข้านะโกฮังคุง คิบิโตะกับโกฮังก็เร่งความเร็วเพื่อจะตามพวกท่านไคโอชินให้ทัน อย่าตายนะโกฮัง ถ้านายกลับมาอย่างปลอดภัย ฉันอยากจะไปออกเดทกับนายจัง โกฮังกับคิบิโตะก็ตามพวกไคโอชินทัน มนุษย์ต่างดาวคนหนึ่งก็ออกมาจากบ้านหน้าตาประหลาดมาแล้วเหรอ เหล่านักรบแซดทุกคนก็พากันซ่อนตัว ยามูกับซูโปโปวิดทักทายมนุษย์ต่างดาวคนนั้นที่เป็นลูกน้องของบาบิดี้ เจ้าบาบิดี้คงจะซ่อนยานอวกาศเอาไว้ใต้ดินเลยหาไม่เจอ บาบิดี้อาจรู้เรื่องที่ไคโอชินมาที่โลกนี้ก็ได้ โกฮังเห็นศพชาวบ้านพ่อแม่ลูกถูกฆ่าตาย เขาก็เจ็บปวดยิ่งนัก แล้วก็มีชายสองคนออกมาจากยาน เป็นพ่อมดบาบิดี้ อีกคนหนึ่งคือดาบูรา ราชาแห่งโลกปีศาจ อีกด้านหนึ่งของโลกนี้ยังมีอีกโลกหนึ่ง อันดับหนึ่งของโลกนี้อาจจะเป็นหนึ่งในหมู่พวกคุณ แต่ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของโลกปีศาจก็คือดาบูรา บาบิดี้ใช้มนต์ดำครอบงำความชั่วและความโลภในใจอีกฝ่ายให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ ถ้าเป็นแบบนั้นดาบูราเหมาะสมที่สุด ทั้งยามูกับซูโปโปวิดและลูกน้องคนอื่นๆ ต่างก็ถูกมนต์ดำควบคุมเอาไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นจึงมีเพียงไคโอชินและเหล่านักรบแซดที่ไม่มีความชั่วร้ายในจิตใจเท่านั้นที่ต่อสู้กับมันได้ ยามูก็ส่งคอมฟอร์ตร้อยให้บาบิดี้ทำได้ดีมาก เท่านี้การฟื้นคืนชีพจอมมารบูก็ใกล้เข้ามาแล้ว เท่านี้พวกเจ้าก็หมดประโยชน์แล้ว บาบิดี้ก็ทำให้ซูโปโปวิดเจ็บปวดอย่างแรง ร่างกายเริ่มบวมเป่ง ลูกตาถลนออกมา แล้วก็ระเบิดกระจุยกระจาย ยามูที่เห็นดังนั้นก็เริ่มหวาดกลัว เขาก็รีบบินหนีไป บาบิดี้ก็สั่งให้ปุยปุยจัดการ ปุยปุยก็เล็งจะส่องแล้วนะ ฉับพลันยามูก็ระเบิดไปอีกคน ยิงได้สวย เหล่านักรบแซดถึงกับตกตะลึงกับสิ่งนี้ ในที่สุดต้นตอแห่งความชั่วร้ายพ่อมดบาบิดี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว ราชาแห่งภพมารทมิฬดาบูราก็อยู่ด้วย เหตุการณ์ที่เลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น แล้วตอนนี้ก็จบลง ในมังงะศพพ่อแม่ลูกที่ถูกฆ่าตายสยองกว่าในอนิเมะ